เอาไหนรถเข็นข้าวอ่ะ ฮะ
ปล่อยไม่ได้มันต้องวิ่ง
อ๋อปล่อยไม่ได้มันวิ่ง
ครับ
อ๋อ อย่างนั้นแหละดีแล้ว safety เอาไว้ ไม่คันไง
<laughs>
โอ้
คุณเข้าตาจน
ทำไมเก่งฮะ
เมื่อเช้าเม็ดข้าวกระเด็นใส่ตาอีก
โอ้ระวังระวังหน่อย
ไม่รู้แกทำยังไงของแกไม่รู้
สวยแว่นไหม เอาแว่นไหมเดี๋ยวเอามาให้
<laughs> ครับ
เดี๋ยววันหลังเอามาให้
<laughs>
พี่เอาลงจากรถไง เออเดี๋ยวไปดูถ้ามีก็เอาให้เนี่ย ไม่รู้พี่
เช้ามันกระเด็นเข้าตาเลยทิ่มตาเลย
เออ มันเป็นแว่นแว่นกันฝุ่นอ่ะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
รอบสู้มันก็ไม่ค่อยได้
สวัสดีพี่ๆน้องๆครับเหรอ
ครับ
เออ
มันมันวิ่งเร็วไม่ได้ฟางมันป้อนไปเร็วแล้วมันออกไม่ทัน
เออ
ก็จะเปลี่ยนมันนี่ก็ไม่ทันได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ
ถ้าข้าวบางมันไปได้แต่ข้าวหนามันไม่ค่อยสู้
อ๋อ
ออกไม่ทัน
เจ๊เขียวไปฉีดวัคซีน
ครับ
มากี่โมงอ่ะ อ่าพ่อนี่คุณพ่อ
ครับ ยัดของปรับรถด้วยเด้อ
พ่อลงไหนต่อ
นี่ลง ตรงนี้หมดเลยดิ
เนี่ยโอ้นี่ครับของน้องสายัณห์ทั้งหมดเลยครับ ครับโอ้ เขตนี้เขาเอาฟางนะครับท่านผู้ชม เขาโรยน้ำแห้งให้น้องสายัณห์เกี่ยว อะไรนะพ่อ
ไอ้ ช่วงหน้าจะทำกี่รอบใหม่แล้ว
อ๋อปีหน้าจะทำที่รอบใหม่ครับ นี่ พ่อบอกว่าจะทำที่รอบใหม่นะครับปีนี้ไว้ก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันครับ
ร้อนเนาะ
ร้อน
โอ้ร้อนจน
รอบมันยังไม่ได้เหรอตู้
ขับรอบมันยังไม่ได้เลย
เออ
มันช้าไป
แล้วรอบเครื่องอ่ะ เบาไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
มันเหมือนกับเหมือนกับเบาเบา
ไม่ค่อยได้เร่งเท่าไหร่แต่เออรู้มัน
เออ
แต่เห็นมันกินน้ำมันเยอะก็เลยไม่ค่อยได้เร่งเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันกินน้ำมันเยอะก็
อ๋อ ก็วิ่งไม่ได้ก็ปากมันได้ใช่ไหม
ตอน
ปากมันได้นะมันเหลือเนี่ยสายพาน
มันสายพานมันหย่อน
เออ
ครับ เวลามันมาเป็นก้อนมันก็จะติด
สายพานหย่อน เออ
มันจะไม่หมุน ไฟนี่บอกว่าจะทำเป็นบูทใส่ลูกปืนก็บูทใส่ลูกปืนยังไม่ทำมาถึงเลยทีเลย
เออเนี่ยจะหลุดแล้ว
แบบแบบนี้มันมันมันขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันก็กินเรากินบูทนี่
เออ
เว้ยทำเป็นลูกปืนก็มันทันได้ทำเลย
น้องทำให้ได้ใช้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะ
ผมผมก็จะขับอยู่ก็ไม่มีใครไปทำให้เนาะ
อ่า ใช่น้องขับอยู่นะครับไม่มีใครทำให้ครับ น้องทำให้ได้ใช้ก่อนนะครับเลยมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวไปด้วย
คุณ
คุณ นี่คือสาเหตุที่น้องวิ่งไม่ได้นะครับ จริงๆน้องจะจวดจ้าดกว่านี้
ได้นี่มัน ถ้ามันไม่ไม่นั่นมันก็ตู้มันก็รอบไม่ถึงอีก ต้องเร่งเครื่องเยอะ ร้อนเนี่ยนะ <laughs> เหมือนกันจะสู้ไม่ไหวเลย
เออ
<laughs>
ให้เจ๊เขียวซื้อเกงขายาวมาให้
รู้มันดำหมดเลย <laughs> ดำไม่ดีเลย
เออ น้องสู้มากเลยครับ เก่งมากเลยครับ
ร้อนเนี่ย
เพื่อครอบครัวครับเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อ เอฟ ซี ที่รัก <laughs> ได้ข่าวว่าน้องได้ของขวัญจาก เอฟ ซี นะครับ เป็น อ่าเป็นตัวยกหางใช่ไหม ปั๊มยกหางไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวเราจะตามน้องไปข้างล่างครับรอบนี้
กินน้ำก่อนโอ้ร้อน
ครับกินน้ำเลย